ที่บึงบารเพศจังหวัดนครสวรรค์ยังคงมีนกอพยพหนีหนาวเข้ามาอาศัยหากินกันเป็นจํานวนมากทําให้ในขณะนี้นักถ่ายภาพสัตว์ป่าจากทั่วประเทศยังคงเดินทางเข้ามาล่องเรือถ่ายภาพนกกันตลอดแทบทุกวันนายทัศนนพงษ์ทองขาวนักถ่ายภาพสัตว์ป่าชาวจังหวัดระยองที่เดินทางเข้ามาถ่ายภาพนกในบึงบรเพศเปิดเผยว่าตนเองจะใช้เวลาว่าจากการทํางานตระเวนถ่ายภาพสัตว์ป่าทั่วประเทศแต่ในขณะนี้มาถ่ายภาพที่บึงบารเพศ เนื่องจากทราบว่ามีนกหาย,ยากอาศัยอยู่ในบึงเป็นจํานวนมากซึ่งมีทั้งนกเป็ดน้ําหลายชนิดเช่นนกเป็ดลายเป็ดหางแหลมเป็ดแดงนกเป็ดพมา่าเป็ดปากพั่วและขณะนี้ที่บึงบรเพชรยังมีห่านหน้าผากขาวใหญ่ห่านหัวลายซึ่งจะพบได้ในรอบหลายปีเท่านั้นซึ่งทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะมีและพบได้ที่บึงบระเพชรแห่งนี้เท่านั้นด้วย จริงจริงอ่ะมันมีความหลากหลายครับนกน้ํานกอบพยพเป็ดหา่านอะไรพวกนี้ครับมันเยอะครับแล้วก็มันอุดมสมบูรณ์เนาะคนก็น่ารักนี้เรามาเนี่ยเรามาได้บ่อยๆเรามาเนี่ยใช้เวลาประมาณสองสามชั่วโมงเรานั่งเรือประมาณสองสามชั่วโมงเนี่ยเราได้อะไรเยอะครับเราได้อะไรจากธรรมชาติเยอะมากได้เจอผู้คนได้กินอาหารอร่อยอะไรพวกนี้ครับก็ก็โอเคครับเป็นการพักผ่อนอีกอย่างนึนงอ่ะผมชอบมาคนเดียวเพราะว่าบางทีมาหลายคนเนี่ยการส่งเสียงดังการทําลายธรรมชาติเนี่ยเราเจออยู่บ่อย ก็จะมีการดราม่ากันอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าผมสายเดียวดีกว่ามางเงียบๆคนเดียวครับแล้วก็ไม่ได้ทิ้งขยะหรืออะไรไว้ครับผมนกที่เจอเป็นอย่างเป็นนกอะไรที่อ่าเป็นนกอพยพครับห่านคอลายอ่าห่านหน้าผากขาวอ่าแล้วก็เป็นพวกเป็ดพวกเป็ดเปียบบ้างอ่าเป็ดพมา่าอะไรพวกนี้ครับก็หลากหลายครับมีมีนกน้ำมีเป็ดมีห่านเยอะครับมีเยอะครับช่วงนี้ก็ยังอาศัยอยู่เยอะ ช่วงนี้ยังอยู่ครับผมถึงมาอันนี้มารอบสองละครับเรามาแล้วก็เก็บประสบการณ์เนาะแล้วก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้เป็นช่างผ้ามืออาชีพเราแค่อาศัยความรักความชอบเป็นงานในเลขของเราครับ